สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 1 ลีกครับ คู่แรกครับ อาแบ ไลป์ซิก พบกับยัง บอยส์ คืนนี้เวลาเที่ยงคืน 45 อาแบ ไลป์ซิก ชนะ 3 แพ้ 2 จาก 5 เกมรอบแบ่งกลุ่ม กดสกอร์รวมไปได้ 10 เสมอ 5 เก็บ 9 คะแนนรั้งรองจ่าฝูงกลุ่ม แถมเกมนี้ยังได้ลงบูในรังเหย้ายิ่งเพิ่มความมั่นใจได้เป็นอย่างดี คาดเกมนี้อาแบ ไลป์ซิก ยิงแน่ไม่แพ้ชัวร์ คู่ที่ 2 เซอร์เวน่า ซเวซด้า พบกับแมน ซิตี้ คืนนี้เวลาเที่ยงคืน 45 แมน ซิตี้ มีฟอร์มแนวรุกที่ยอดเยี่ยมหาทีมจับได้ยาก แม้ฟอร์มช่วงหลังจะดูแผ่วลงไปบ้าง ทว่าผลงานในถ้วยนี้พวกเขาทำออกมาได้ดีกันสุดๆ ด้วยสถิติชนะรวด 5 เกมรอบแบ่งกลุ่ม ฉะนั้นเกมนี้ฟันธงแมน ซิตี้มีชัย คู่ที่ 3 ปอร์โต้พบกับชักตาร์ โดเน็ตส์ คืนนี้เวลาตี 3 ปอร์โต้ชนะ 4 แพ้ 1 จาก 5 เกมเหย้าท้ายสุดที่ผ่านมาทุกรายการ บวกกับพวกเขาจะได้ลงฟาดแข้งในถิ่นของตัวเอง เชื่อว่าจะสามารถเรียกประสิทธิภาพแนวรุกออกมาได้อย่างดี แถมล่าสุดที่พบกัน ปอร์โต้ยังเป็นฝ่ายกำชัยมาได้ด้วย 1-3 คาดเกมนี้ปอร์โต้โหดกว่า คู่ที่ 4 โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์พบกับปารีส แซงต์ แชร์กแมง คืนนี้เวลาตี 3 โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้จาก 3 เกมหลังสุดทุกรายการ ต่างจากปารีส แซงต์ แชร์กแมงที่ไม่แพ้ใคร 5 นัดติดต่อกันทุกรายการ เสมอ 1 คาดเกมนี้ปารีส แซงต์ แชร์กแมงแต้มบวก คู่ที่ 5 นิวคาสเซิ่ลพบกับเอซี มิลาน คืนนี้เวลาตี 3 เอซี มิลาน ฟอร์มเยือนยังคงมีปัญหาแนวรับที่พลาดกันง่ายๆ แถมเกมนี้คู่แข่งอย่างนิวคาสเซิ่ลยังมีเกมฟอร์มที่แข็งแกร่งไม่เบา ด้วยสถิติชนะ 8 แพ้ 1 จาก 9 เกมเหย้าท้ายสุดที่ผ่านมา คาดเกมนี้นิวคาสเซิ่ลชนะชัวร์ 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ